ครับพี่น้องมื้อนี้หลังจากกินข้าวแล้วเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ พอกันเนี่ยครับ EP 2เด้อพี่น้องบ้านนี่ ทีมงานครับกำลังทยอยลงมา
เพิ่นเข้าเมื่อยแล้วเพิ่นนั่นครับก็ไปเขียดต่อเนาะ
เฮ้อ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวหมูรุ่นนั่งมาหาเต็มที่พี่น้องมื้อนี้
มันแห้ง
โจมปลาสักกัน
มันแห้งปะนี่มีอยู่บ่
นี่ได้อันสองตัวละเด้ปุ้ย
นี่ยังเป็นขวยอยู่นี่
ฮะ
เห็นไหมขึ้นเห็นไหม
นี่บ่แม่น บ่แม่นดอกไปไปโจมปลาพี่น้อง
ไปครับพี่น้องมาเนี่ยมาโจมปลาน้ำกันอีกครับพี่น้องล้างกินข้าวกินน้ำแล้วโอ้ยแซ่บครับพี่น้องนี่อยู่น้องกินกันเลยกินข้าวปลาครับ แซ่บแซ่บพี่น้อง ปุ่น แม่น้องไฟกูกูกลัวเพิ่นหากบทางปุ่น อ่ะ เสียงกองเหย้าทางใดเนาะเป็นตะมวนจ้ะ หมูมีเหรียญปล่อยท่านติเป็นญาติเอาศีลมาใส่ในเปียง ใครอยู่ได้ผู้ใดได้ศีลมานุ่งพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นสิไปน้ำเสียงกองเหย้าเด้อ
อ่ะเราเบิ่งฮัดได้อีก
เก็บลองเบิ่งก็ดู
ไปหอนไม่ต้องอมห้อน
อะไรขวดน้อยนึงว่ามาสร้างแล้ว
ไปหอนไม่ต้องอมห้อนแล้วเว้ยปฏิว่าขาดทื่นมากปฏิว่าอีกเด้
เอาไปน้ำจะขวดหน่อยไว้พอได้ฟ้อนน้ำเปิ้น
เบ้ยอ่ะ ตกมาปีนี้คือเบาสีต่างๆฮะเนาะพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครับ ดูน้ำกันอีก
ทีมงานสาแผ่นติ
แม่น มื้อนี้เอากล้องกันเสียบไปใหม่เด้อพี่น้อง สิบ่มีไฟเว้าไว้ไหม
กันล่มพัด
บ่เว้าแต่ว่ายิ้มอยู่เลยฟัง
กล้องกันเสียบไปใหม่
กันล่มพัดแห้งแน่ก็ดีใส่แน่ว่าติ
เสียบไป
แม่น
อันใส่รีโมทเอาพี่น้อง คันว่ากดเปิดก็คือเปิด ปิดก็คือปิด
อันว่านี่หมอเจ้าซักไหมบ่ตรงกี่เอิ้นผู้เจ้าคือเอียงข้างนึงว่าสิว่า
เอานั่นละแม่ตากล้องอ่ะ เป็นแบบ เป็นรูปแบบพี่น้องแม่นหยังไรปุ้ย
ของแท้
แม่หยังล่ะ
แท้
โอเค
หัวบัว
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 ฟ้า
หัวบัวเน่า
เอารอบนี้เป็นจั่งใดคือบ่มีอั่น
คือตักสิ
ตึกมีตักพอได้ลุ้นแหน่
มาหาน้ำตากล้องนี่ล่ะ
ฮะ ปลาไหลน้อย
เออทางมัน
มีดอกคนไหนมีอยู่
อืม
ได้อยู่ดอก
ตากล้องก็จะไม่มิดคักมิดแน่แบบ รถแมคโครแหม
ธรรมดา
ไปทางใดน้อ
โอ้ไม่โค มาจกสายนี่เป็นงอจกขีดต้มขึ้นนี่เป็นงอไปติ โอ้ยมันโคมากไข่คือดีๆเนาะ มันกวนโนกวนโนไหม
เอ้า
มีหยัง
มีแน่อยู่
เฮ้ยมีหยัง
เต้นแล้ว
เดี๋ยวจ้า
ยังเต้น เต้นใส่กวางแนวสิ ได้ถึง
บ่ได้อันจักบอกว่าเต้นบ่ได้ เอาจังถ้ารุ่นอีกเด้อใกล้สิได้รุ่นแล้วนี่หมด
เอา
กดรีโมทจักบาทแหน่
เอาจับไปปุ้ยจับพี่น้ำนี่ไหม
พี่น้อง
เอาเกี่ยวกันนี่ทิศ อีกมันกันแล้วมันมีบ่มี
ลุ้นน้ำกันแล้วพี่น้อง
เอาโย
โอ้ย
อึ๊บ
มันสิต้มเล่นสิ
เอามันเป็นสิจบสิเอา
เอา
จ่อๆมานั่น
จับนี่จ่อ
จับลงอีกนะ
เอา สิดู
ลงมาลงลูก
มาสิจับตัวนี้
เอาหนึ่งสองสาม
เลือบ
ยังดิยังดิ
ดินอยู่ดินอยู่
ไปดินอยู่นี่ละ
เอาขึ้นไป
เดี๋ยวมันเหียนน้ำก่อนเดี๋ยวมันเหียนน้ำก่อน
บีบ
โอ้มันเป็นเอเลียงสี่ไปวัดที่
มันไปแค่น้อยเดี๋ยวสิบีบอก
เอา เอาหนึ่งสองสาม
โอ้ยแม่นเด้อไม่รุ่น
ว่าแมนว่าแมน
เดี๋ยว
มันเป็นขีดต้มเล่นเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้
มันออกอยู่กู
เดี๋ยว
เอา
นั่น เอาอยู่
เอาโย
3 2
หนึ่ง
โอ้บ่จริงบ่จริง
เอา
เอาไม้โจกออกกัน
นี่แม่มันออกอยู่นี่
เอา
ข้างในไหม
เอาโยโย
มันออกอยู่เอาขึ้นไปจังไหม
ไม่ได้ออก
คนนี้เนี่ยอยู่ข้างล่างตุกออก
ไหลดิ
ออกขึ้นออกขึ้น
เออเอา
ไป
ตีสู้ๆแน่วะ
ต้นหัวบัวว่าไหน
เจ้ อันนั้นสู้ดีพอดอกหัวบัวนี่ เป็นต้มเล่นเนาะ ส่วนดึงเด็กครับผม
ยังล่ะ
ปลา
อ้าว
ไม่ยังล่ะ
โดดแล้ว ตัว
เป็นผู้บาดคุณว่าดีเรื่อง
เป็นไง
หลายขึ้นมาละ หัวบัวหลายกว่าปลาวะ ตึกตักตึกตัก เอาเดี๋ยวว่าเจียวนี่โอ้ยแม่งนี่กัดคุณ มา
เอา
เลยเอาสมองมา
มันลุ่นบ่นี่
ส่วนนี้เป็นน้ำในเมนู
โอ้ไหนมีอยู่มีอยู่โอ้โหกบกบ
เอา
ขึ้นมา
เอาโย
เร็วโยโอ้ยขึ้นไปกัน
หนึ่งสองเอาเหียนน้ำก่อนเหียนน้ำก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหียนน้ำก่อนเหียนน้ำก่อนแม่มันทิ้งบีบก่อน
เอา
หนึ่งสอง สามพี่น้อง เดี๋ยว
ไปใส่มาใส่
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวขอบีบน้ำออกกัน
หนัก
เอา
เอา
เอาโย
โอ้
มันติดเงี้ยดอกนี่
มันก็หลายแต่
เอาไหมเอาไหม
เอาไม่เอาออกอีก
เอาอีก
ออกอีก
เอาอีกไหมเอา
ไม่ไหวดอก
จะจับส่วนน้ำมัน
จับส่วนจับส่วนทุ่น
ไปอยู่ดากซอยกัน
บ่แม่นดิ
บ่เอาขี้ต้มออกอีกก่อน
เอากี่ต้มเอาอีกก่อนมา
ขี้ต้มออกอีกก่อน
เอาอีกก่อน เดี๋ยวผ่าทางเขาขาด มา เป็นแค่แล้วมันเดี๋ยว
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง อีกหนึ่งสอง
เอาน้องพี่
มียังบ่
ไป
พี่น้อง
ไปดู
เปิดนี่เฮา
เปิด
เปิดเปิดเปิด
ตรงนี้เล่สิที่จ้าตัวใหญ่ เฮ้ย
ลัดลัดลัด
ไหนดูผลงาน
ทั้งเขาเด็ดอ่ะ
โอ้โห
เอาทั้งโคกมา
เอาหาขาดดิ ดังแง่ง ยาเด้อ พวกรถ นั่นหาหมองมัน มันยัง
ไป
สิที่จ้า
อีกตัวหนึ่ง
ใส่
อันนี้ตัว
นี่ สีนี่ไหม โอ้หนากล้องไล่เลยบ่ บ่ไล่บ่ไล่
กล่องวันนี้ตัวหนึ่งพอนะ
ว่าสิบ่
ได้บ้านสิบ่เบานะ
เอานี่เด้ตัวสอง
นี่ตัวสอง บ้านสิบ่เบาน้ำพี่น้องเอาสอง
ให้เจดิจ้า นี่เด้ตัวสาม
ตัวสามโอ้ ตัวสามก็มีอยู่
คุณได้เขียนตาม
ไปเขียดดิจ้า
ปลาสี
ดินไง
นี่ก็บ่พอมัน
สามตัว
เอานี่เด้
โอ้ตัวสี่ตัวสี่
โอ้ เขียนอีกจ้า
ก็คอตัวฟอร์มงาม โอ้เจดิจ้า
แมงกีเตา
ตัวหาพี่น้อง ตัวกบได้แล้วได้แล้วกบ
ไอ้ดอกกัน
ตัวหาแล้ว
จ้าอยู่มือหยา
ว่าเจดิจ้าหลายเด้หาเจดิจ้านำ เนาะ ดินบ่แป๊บบ่แป๊บดีอยู่ เดี๋ยวป้าลุย จดต่อไป
พี่น้อง
เดินพุ่นละจังหน่อย
แมงกีเตา เอารอบสองแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ มาหันตากล้อง เงียบโพดรีโมทก็สั่งบ่ได้ <laughs> เว้านำเด้อหมู่อยู่หลัง <laughs> จะใส่เว้าผู้เดียวเด้อ
อันนี้ว่าหาตะกนรีโมท
แม่น <laughs> มาต้องกดรีโมท
อัตโนมัติ
มาแต่อยู่ทางหลังเว้านำแน่อย่าให้เว้าผู้เดียว <laughs> เห็นว่ามักเว้าก็อย่าเว้าผู้เดียวเด้อพี่น้องเอา รอบเบิ่งอีกรอบสองเด้อพี่น้องมาลุ้นนำกัน
เอา
เว้านำจักบาทแน่บ่ปุ๋ย
นี่จะบอกเลยทีบัดนี้
เว้าตัว
มาเด้อพี่น้องเอ้ย บาทสุดท้ายครับพี่น้องบาทนี้ลุ้นกันเด้อได้บ่ได้สิมานบ่มานพี่น้องเอ้ย เอากล้องไปทางพุ่นผมบอกอยู่ทางล่างครับพี่น้องบ่เป็นหยัง
<laughs> ย่านบ่เว้านำเนาะ เอา
เอาเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้อง สมานบ่
มารอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าฝาดนี่สิหลาย
บาทนี้มันหก
ๆ เอา
อะไรกี่ท่านบอก
ฝาดนี่เป็นแต่รุ่นอยู่เพราะว่ามันเป็นแจเนาะบ้าปุ๋ย
แต่ก็เป็นสั่น
<laughs> มันอยู่ขออันแจสาอาเตียมันมาขอนนี่ไหม
ว่าอยู่ยืนละดอน
คิดว่าน่าสิอยู่ เพราะว่ามันเป็นหม่องคอน
มองแกมันสิ
หม่องแจ
เนี่ยไปแกแล้วว่าสิได้ยุ่นละ แต่ปลาไหลอยู่
ตะเวนก็กำลังกัน คำลงแล้วเด้อพี่น้อง
ยังระนำ
ฮะ
ยังนำ
คำคำคำ <laughs> เอาอันให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งตะเวนนำมามันคำมือบ่คำแหมมาปุ๋ย
นำมาเด้อ
นำเลยเลย
ป้าวัน
จังมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่ารอบนี้สิได้หรือบ่ได้ ตำจักหน่อยบ่ ตำจักหน่อยบ่ ตำตึกตำตัก เนี่ย
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งพี่น้อง เอาลอยไปพุ่นติ
ส่วนนั้นน้ำ
ฮะเอาเจียวแม่ยาถือก็ได้ ไป เด้อพี่น้อง <laughs> ลากไปหาหมองขึ้นก่อน
เอานี้ละเอาขึ้นนี้ละ
ขึ้นมองได้
พ่อแม่ไป
เบรก
เบรก
<laughs> มันไปเองมันลอยเนาะ
เบรกเบรกเบรก
เบรกมันกันน่ะ มันนั่น มันต่ำจังหน่อยบ่ ท่านได้ยินเสียงต่ำติ
ระวังขาตกข้างนั้น
ยาจับในผ้า
คนนี้ก็ได้นะ
เนี่ยบ่ เอามือดู
ลุ้นนำกันเลยพี่น้องว่าบัดนี้
นิดหน่อยเนี่ย
รอบสองสิเป็นไง
ดูพาเปิดนิดหน่อยเนี่ยเออ
สิได้พ่อได้กินแรงบ่
ว่า
เอากันไปอยู่ไปกินบ่
เริ่มมีลุ้นแล้วพี่น้อง ดิ้นแล้ว
ก็เป็นปลาคือกันตัว
ปลายังกับปลามืดมันจะได้
ปลาตะโกนึงก็เป็นปลาเป็นปลาได้อยู่
ตะโกก็เป็นปลาคือเก่ากินได้คือเก่า พี่น้องแซ่บ
คือมันก็กินของเพิ่นนะครับว่าบูดอยู่
ฮะ
กินเรื่องอะไรนี่
ก็แล้วก็อยากกินปลาตะโก
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ว่ามื้อนี้เป็นหยังอยากนั่นอยากนี่
ว่าที่เขาอิ่มบางหันว่าสิกินบ่ได้อีกจักเที่ยแล้วพี่น้อง
ผมอิ่มเลยที
สมอิ่มนี่
ก็แซ่บด้วยล่ะ
ว่าอยาก
แม่นยาว่ายาสิบ่กินอีกจักเที่ยล่ะคือ
ผมอิ่ม
อิ่มคักเลย
อิ่มก็พ่อโยหัวกินมาตายเทีย
มันลุก
คิดว่าสิบ่กินแรงเด้มื้อนี้
คิดว่า
คิดว่า
ก็เรียกมันกิน
กินดอกกัน3 ทุ่ม4 ทุ่ม มันหลับ
แม่นแล้วเนาะเด็กเนาะยานอนตะเว้นยาก็บ่กินได้หลับแล้วก็แล้วพี่น้อง
โอ้ยรับแล้วก็อยาก
หลับแล้วก็แล้ว
ตั้งดาวผมด้วย
เปล่านอน กันผู้ใดอยากอดข้าวแรงเปล่านอนเด้อพี่น้อง
นอนบ่หลับนี่แหละ
หลับแล้วก็แล้วเอา เดี๋ยวจังลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
กันเด้อ
บ่มื้อแลง
ว่า ว่ามื้อแลงไผสิหลับก่อนกัน
อืม
เอาพี่น้องมา
เดี๋ยวมาหา
เอายู่ยู่ของไผยู่
เอาตามมาเกี่ยวไว้นะ
เอาอย่าโยนใส่เด้อเดี๋ยว
โอ้ย
บักแล้วข่อยเด้อติ
เอาใครอยู่ไหม
มามามาเราไปอยู่สักเร็วๆ
เยอะ เอา
ฮะ
รอบนี้บ่ได้งูเนี่ย
เบาติรอบนี้
เบาอยู่
เป็นยังไงได้รุ่นบ่
ตอนเบามันไม่ได้กินข้าวแรง
สิได้รุ่นบ่ล่ะเฮา
<laughs> สิบ่ได้กินข้าวแลง
มีคนเลี้ยงรุ่นบ่
คือมิดแท้
มาลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้อง
คือปลาไหล
ปลา
ว่ารอบนี้เฮาสิได้บ่
เด้
นี่ขี้เตา
นั่นเด้หัวดำคือเรือ
โอ้ยแมงขี้เต่า
แม่หยังล่ะ
ยื่นเด้
กับอัน
ฮะ
หัวดำคือเรือยื่นปลา
นั่น
ไสล่ะ
พุ่น
เอาซีดมาปุ๋ย
ซิด
เอาคูมาน้องไผ
นั่นนี่ปลา
โอ้นั่นเด้เอา
เอา
เบิ่งน้ำเนี่ย พี่น้อง
อะไรที่นี่เข้าไปเบิ่ง
เบิ่งน้ำเนี่ย
แต่ข่อย
โอ้ยนั่นตัวหนึ่ง
ใส่ละกูใส่เขาเด้
เดี๋ยวดิจ้า
แม่หยังหนูแม่มันสินั่นว้าย
นี่หยัง
เอามาบ่อยแม่มันสิได้
เอา นี่ละ
โอ้ได้แล้วพี่น้อง
ปลาเถียที่จาคักเลยวะ
สวัสดีจ้า สินดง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 
ใส่น้ำกันมันบ่แม่งกระเต่า
พี่น้องหือ มันกี่เต้าใส่น้ำกันนี่ละ
ใช่แล้วเอ้า
ไปหอดเฮียนจัง
ยังเกี่ยวแล้วบ่
ยาวใส่น้ำกันเหรอเด้ มูหลุนก้อนน่ะ
อันนี้เป็นหยัง
แม่น
มันหลุนก้อนหลุนเก่าอยู่ไส
<laughs> ลุนก้อนลุนเก่าละ
อ๋อแม่ขี้เตาตัวบักไงนี่
เอา ใส่
เอานั่นเอานะจ้า
เดี๋ยว
โอ้แม่กี่เต้าหลายอยู่พุ่นพุ่นพุ่น
ปลาไหลยังบ่ได้เลย
เตามีอยู่ดิ
ฮะ
รอบนี้
ปลาไหลบ่มี
ปลาไหล
มันตื่นเฮา
สู้อยู่ดิ
นั่นปลาไหล
นี่หยังใส่
ไม่ยัง เฮ้ยไม่ยังนั่น
โอ้ย น้องไผ
ไม่ยังแม่มันสินโอ
มาอีกแล้วไป
ตัวเตา
้ยเต่าน้อย
ต่อเต่า
เอาไปปล่อยเอ้ยเอาไป
นี่ก็ปลาไหลคือกันล่ะนี่
โอ้ย
ปลาลิดนี่เด้
ปล่อย <laughs> พี่น้อง
อ่ะน้องไผอ่ะ
อันนี้ปลาสลิดไง
มันต้องสีดิจ้าหรือตัวนี้
ปุ่นน่ะแม่กี่เต่า
ขึ้นขี้ลังเลยมาตัวนี้
โอ้ยนั่นแม
นั่นนั่นนั่น่อีหยังนั่นปลาไหลปลาไหล
หนึ่งอยู่
โอ้ยโอ้ยอย่าหมุนเข้ามาเอ้ย
มี
อย่าลงอย่าคิดผิดเด้อเตี้ย
แต่แม่ใหญ่ๆเนาะ โอ้
อย่าคิดผิด
พี่น้องปลาสลิดมีแต่แม่ใหญ่ๆ
นี่มาปุ๋ยปลาไหล ปลาไหล
มันจะโตกับพ่อได้เก็บอยู่
ใส่โอ้นั่นแม่งปลาไหลตัวหนึ่งอยู่
แม่ง
โอ้
อ้าว
ยังแม่
ย
โอ้ยลงมา
โอ้ยว่ามันงูเว้ย
โอ้ย
โอ้ยเหงื่อ
ปลากล่องตื่น
เอาน้ำเล่าในปลาไหลหน่อย
บ่จับกับปลากล่อง
ปลาไหลน้อย
โอ้ย
พี่น้อง
ว่ามันอัน
เหมือนกันเดี๋ยวปุ๋ยก็ห้องพี่แล้วเขาก็ตื่นมาข่อย
ว่ามันงูเว้ย แลนใส่คนเลยแม่มันตื่น
ก็ยังหมุนมาเลย
โดดเสียงสั่น
อยู่เด้
โดดกระดอกกระเดี่ยปลาไหลก็ได้
เดินใส่คนเลยนี่
มันโดด
จักว่าคนตื่นไหม
บ่ได้ย่านได้ตื่น
ตกใจเนาะพี่น้อง
แม่เพิ่งมีเนี่ย
ใส่ปุ๋ยห้องแล้วปลาไหลอันไงข่อยก็ตกใจ
ฮะ ลาย
ไม่ยังน้องไฟ
ขาด
เอาไปลูกไป
เอ้า
เอาไปปล่อย
ต่อเต่า
อ๋อเต่าเอาไปปล่อยปล่อย
ปล่อยลงน้ำลงละให้มันอยู่นี่ละ
นั่น
โอ้มันจะโตมันจะโตงาม
แม่กี่เต่า
ตัวบังไง
บุญแม่กี่เต่า
มันมาผ่อนเต้า
อันนี้ปลาไหลหน่อยตัวหนึง
ไหน
อ๋อ
โยนลงน้ำเนี่ย
นั่นน่ะ
นั่นปลาไหล
เอาไปปล่อยกันเลยตัว
เอาไปปล่อยน้ำ
ปลาไหลปลาไหล
นั่นตัวหนึ่งเห็นหางอยู่
ตั้งขีเดียวหน่อย เห็นที่จ้าก็ ว่าโอเคอยู่ดิ
คือนมแม่มันมันจะไง
ผมยังไง
มันไม่จะเต้าหน่อย
นั่นเจดีจ้า
หลายคักหลายเนี่ยเสียงานนี่ปลาคอ
ที่จ้าพ่อเจ
อันนี้
โอ้
ที่จ้า
ปลาคอ
ปลาคอ
ยาตื่น
เอา
ระเบิดระเบิดคือกันเลยที
พี่น้อง
ดีจ้าพี่น้อง
โอ้สวัสดีจ้า
ที่จ้านี่ถือว่า หลายเติบอยู่ดิ
จม3 มื้อ 3 คืนก็มาหมด
ได้หลายมกอยู่เนาะ
คุ้มค่า
สิว่าเฮาสิได้สาเฮาสิได้จมจักมื้อหรอก
อยากเฮ็ดมันสิเป็นแกนอยู่นั่นล่ะ
จมอีกติลงนุ่นบ่สาเลยติ
ปลาไหลหน่อยตัวนึง
ก็อยากสาอยู่ แต่ว่ามืออื่นว่าสิมาสามันติดธุระแม่นมันคิดพ้อ สร้างโอ้ยไป สร้างไปสั่งของมาให้มานะ
มื้ออื่นบ่ทันได้สาเด้อพี่น้อง
คือพ่อมีตู้โทรมาบอก ก็เลยสิได้ผ่านไปก่อนเดี๋ยวอีกบ่โดนมือนะครับไว้นี่ละ จ่อเขาแล้ว
ไปสิพาไปหาเขียด
รอลุ้นพี่น้องก็เนาะสิว่ารอลุ้นยากแท้เนาะยามใดสิสาไปว่า
รอ ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเพราะว่า ก็เตรียมการอยู่ดอกแต่ว่ามันก็หลายอันหลายแนวทั้งไปรุ่นก็ต้อง
หลายอันหลายอย่าง
มันสาใหญ่เนาะ
สร้างของมาให้สร้างผู้เพิ่นเฮ็ดเฮียนเฮ็ดบ้านล่ะครับ
สาใหญ่บ่แม่นมือเดียวบกก็เลย
มันก็ แม่น
ซ้ำหนองเนาะ
ต้อง
ต้องวางแผนให้มันถูก เพราะภารกิจเฮาก็
ซ้ำหนองน้อยหนึ่งพุ่นล่ะพี่น้อง
ว่าเนาะ ก็ถือว่า
มันบ่แม่นสาน้อยๆคือเฮาไปสา
จ่อละอีกบ่โดนมือนะครับ
รอลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
ถ้ามันมวยก็มันยกซี่ล่ะ
มันได้ลุ้นโดนดอก
เห็นจ้าดิ
จักหน่อยนี่ล่ะ
เอาเก็บจอเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ล้างพารางครับ
พร้อมแล้วแดดลมลม
สองฝาดแล้วพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วครับรู้สึกว่าหมานครับพี่น้องแต่ซ้ำนี้ก็โอ้ยถือเฟียพุ่นละ ว่าน่ะ
ความคักอยู่
ปลาสลิดพุ่นรุ่นมีแม่ไง
แม่นอยู่ใหญ่คักอีหลีเนาะ
มัน
มึงนี่
ว่าน่ะเลียดเฟียดอยู่ดำปื้อๆอยู่พี่น้อง
ตัวใหญ่คักเนาะเอ้ย สัวกันอยู่ว่ากิโลละ50 บาทมันสิบ่เป็นตะขายที่เฮายังว่าอยู่
เฮ้ยมันดีเด้อพี่รุ่น
มันเหรอตัวนี้ครับ
แม่นมัน
ก่อนเดี๋ยวลงมาล้างให้โอนล้างให้เป็นล้างหน้าป่ะนะ ล้างมืออีกบาทก่อน พี่น้อง
ไป บรรยากาศครับพี่น้องตอนสีคำเด้อพี่น้องเอ้ยตะเวนกำลังสิตกดินครับพี่น้องหันมืดตึ๊บก็แสดงว่าตกครับ เอาทีมงานกำลังล้างสิ่งล้างของครับพี่น้องล้างผาดาง เอาล้างอุปกรณ์ เนี่ยเดี๋ยวสิวงเล็บไปอีกอยู่พี่น้องเอ้ย เอาผู้อยู่โน่นก็หมู่กับล้างให้หมู่อยู่ติ เอา ครับเพิ่นใส่มา4 สั้น5 สั้นเพิ่นมาถือกล้องพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ายาบ่ย่านดอกเพิ่นว่า
ใส่หลายสั้นก็หมู่แต่ว่า
แม่น
เด็ดถือกล้อง
บรรยากาศครับพี่น้องอีกจักมือสองมือเดี๋ยวจะพามาลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวนู่นนี่ครับสิได้บ่ได้สิหมานบ่หมานเด้อพี่น้องเด้อสิ
คิดว่าสิหมานอยู่
ได้นอนขึ้นสูบบ่นี่ครับพร้อมวัยรุ่นครับพี่น้องเอาผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลอยากกินปลามาอยู่มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยพร้อมทีมงานครับมื้อนี้ FC สู้ขู่สู้คนครับมื้อนี้ บุ้ยมาตานน่ะเว้าปานหมอลำสิเลิกแต่นอตี4ตี5แม่พี่รุ่น
เก็บจากเก็บ
เอาอีกสองไปสองผลงานเพลงพี่น้องล่ำล่าแล้วปฏิว่าดิติ
จะได้มองล่ำล่าแล้ว
เอารู้สึกว่าหมานเด้อพี่น้องเอ้ย ประกัน
ไปเอกกำลังเอกกำลังพอกันพอดี กำลังจำกันได้แน่บ่ได้แน่ล่ะคันแม่นนั่นก็ยิงน้อยก็คือสิคู่กันแล้วก็สิจบเบียง
ทำสินใส่มาพออยู่ห่มใหม่พออายุห่มใหม่ละติ
แม่นจ่อแล้ว
นางเห็นลอกจอกข้างยาวเหลียดเฟียดอยู่ติ ตาเพิ่นก็เลย
กำลังว่าสิไปน้ำบ่สิไปน้ำบ่โอ้ยน้อโอ้ยน้ออยู่
จังซั่นล่ะ
ผู้อ่านก็ได้
โอ้ยเนาะคือนี่ก็ตึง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 พี่น้อง อ่ะเว้าคือนั่นซื่อๆปานเกิดโดนแล้วต่อที่ปฏิว่าปุ้ยปฏิว่าเห็นหนังตะลุงครับพี่น้อง
เห็นมา
ไปขึ้นมาครับเอาอุปกรณ์ขึ้นมา
เอาหลักเนี่ยป้อมติ
หอยล่างตัว
อันบ่ให้เมียเรียนนำอยู่ติ
หอยเมียเราเปิดเอาปีรุ่นไปใช้เมื่อเพิ่นจะไปตาเขาทำได้ล่ะปฏิว่าเด้ อ่ะฟันลากฟันสากพี่น้องเอ้ย
มันผ่าขาดบ่นี่ฮึ พี่ว่าผ่าขาดดึงไปเลยดึงไปเลย
บ่ขาดนะว่าเป็นเคียมอยู่นะ
เอาตรงกลางรถเลยกูละ
ผู้ปาดผู้ดึงเอาไว้เป็นเคียมอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
พวกไปได้คือมันนั่นอยู่ที่
เอาบ่ยากดอกผู้ตาบอยู่เถียงหน้าอยู่บ่ต้องห่วง
มีตัว
มีตู้แล้วตาบดีพุ่นดอก
ลากไปเป็นรถเท่าไม่ต้องเอาไปตากดอกลากไปเป็นรถ มาแล้วเอาไป
ฝากพี่ฝากน้อง
ที่บ่ได้แล้ว
มา
บ่ไปรุ่น
จะได้จ้าเข้าแต่สวดๆเด็ด
ฝากพี่ฝากน้องแต่เกินอีพี่สองเฮาบัดนี้
เมียน
ที่สอง
แม่น
คือว่าได้หลายอยู่
เขตดีจ้าก็หลายครับพี่น้องปลาสลิดก็ใหญ่
ว่าน่ะ ทั้งปลาสลิดทั้งเสียจ้า
มันธรรมดาเด้
ปลาสลิดนี่สุดยอดของน้องใหญ่คักใหญ่เนี่ยเอ้ย
คนน่ะ เขตดีจ้าก็ตัวใหญ่ผู้ว่าพูดน้องไปกวดขี้ข้อตินโรงแรมไม่งานหน้าก็ได้ตัวใหญ่เขตดีจ้า
เสียจ้า
ตัวใหญ่
แม่น
ขอบคุณได้พี่น้องแฟนคลับสมองทุกวันละครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ คลิปนี้มื้อนี้ไปรุ่นพร้อมทีมงานครับขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราคนจากก๋วยเตี๋ยวอันเช้าอยู่พี่น้องเอ้ยที่ฝ่า
สวัสดีจ้า
แล้วใหญ่ยังอีกเนี่ย
ไปฮะ
อยากปลาตองโก
โอ้ย
โอ้ยไว้ยังก็อยาก
อยากปลาต้องโกพี่น้อง
ผู้หนึ่งสิไปกินข้าวแรกเลยผู้หนึ่งอยากอีกสองอย่างแล้ว
คนกำลังกินข้าวแซ่บนอนหลับเนี่ย
ไปเฮ็ดได้กินรุ่นกันต่อเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ
พี่น้อง เอาหามใจกัน
แบ่งอยู่แบ่งกินละ
พร้อม ทีมงานครับมื้อนี้
หมู่เว้าก็เลยคิด
ปันกันกิน
เอาแม่น้องไปมา
พ้อ